เมื่อเวลา 20 นาฬิกาที่ผ่านมาเกิดเหตุปล้นทรัพย์ภายในลานจอดรถภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ย่านลาดพร้าว โดยคนร้ายอาศัยจังหวะนัดซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีชิงทรัพย์เงินสดจำนวน 3.4 ล้านบาท จากผู้เสียหายก่อนหลบหนีไปอย่างรวดเร็วด้วยรถเก๋ง ตำรวจกำลังระดมกำลังไล่ล่าตัวมาดำเนินคดี จากการตรวจสอบเบื้องต้นจุดเกิดเหตุบริเวณลานจอดรถชั้น 2 ของห้าง โดยกลุ่มคนร้ายซึ่งมีทั้งอาวุธปืนและมีด ได้เข้าประชิดตัวผู้เสียหายและกวาดเอาเงินสดจำนวน 3.4 ล้านบาทไปทั้งหมด หลังก่อเหตุกลุ่มคนร้ายได้ใช้รถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าซีวิกสีเทาหมายเลขทะเบียนขอไข่กไก่ 1116 จังหวัดนครสวรรค์ขับรถหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความตื่นตกใจของผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้น รายงานข่าวระบุว่าผู้เสียหายและกลุ่มคนร้ายได้มีการนัดหมายมายังห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ เพื่อทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินคริปโต โดยผู้เสียหายได้นำเงินสดจำนวน 3.4 ล้านบาทมาชำระค่าเงินคริปโต แต่กลับถูกคนร้ายใช้โอกาสชิงเงินสดทั้งหมดและหลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินกำลังเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุ และเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและติดตามตัวกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว